ที่โรงแรมสยามแกรนด์นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการสัมมนาสร้างการรับรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมสนับสนุนและการจัดทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยว รองรับการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกอำเภอ ผู้นำส่วนท้องถิ่นจำนวน หกร้อยสามสิบสอง คน เข้าร่วม ซึ่งนายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะกล่าวว่า ตามที่สมาคมพืชสวนระหว่างประเทศหรือ เอ ไอ พี เอช ได้ประกาศการคัดเลือกอย่างเป็นทางการค่ะ ให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จังหวัดอุดรธานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดับ บี ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตสายน้ำและพืชพันธุ์จังหวัดอุดรธานี จึงได้มอบหมายภารกิจให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จัดประชุมสัมมนาเพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการสนับสนุนในการเป็นเจ้าภาพการจัดงาน โดยให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บูรณาการร่วมมือกัน เตรียมความพร้อมในการสนับสนุนการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สร้างการรับรู้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี เชื่อมโยงภูมิภาค ภายใต้บริบทการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั่วทั้งโลกเลยเกิดภาวะชะงักงัน พอเริ่มจะดีขึ้นขีดความสามารถของการรถไฟ เข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี แต่สิ่งเหล่านี้จะยังไม่สิ้นสุดที่หนองคาย แต่นี่ถือว่าเป็นศักยภาพสำคัญของจังหวัด